สวัสดีค่ะ ภาพที่ทุกท่านได้เห็นนี่คือ ภาพตลาดสดของ <coughs> จังหวัดสุรินทร์นะคะ ตลาดไนท์นะคะ แถวตรงโต้รุ่งเนาะ ตอนนี้ก็ไฟก็ในเมืองนี้ก็เริ่มมาละตอนนี้ฝน หยุดตกปุ๊บมาผู้คนก็มาประกอบการทำมาหากินเลยค่ะ ก็มาขายของ นะคะ ขนส่งผักตอนกลางคืน แต่ทุกคนก็จะ save ตัวเองในเรื่องของความปลอดภัย นะคะ ก็เป็นภาพที่โอเคอยู่อย่างหนึ่งคือ เราเห็น คนเขาจะห่างกันเนาะ เขาจะเดินห่างกันนะคะ มีการสำรวจแล้วก็คือเดินห่างกันไม่ได้อยู่ใกล้กัน ทุกคนสวมแมสนะคะ แล้วก็ ล้างมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทุกคนก็กังวล หลายๆอย่างนะคะ แต่ว่าทุกคนก็ต้องออกมา ซื้อของนะคะ อาหารการรับประทานอะไรอย่างนี้เนาะ มันอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้แล้วค่ะ มันก็ต้องมีอาหาร รับประทานไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ นี้ yasothara ก็ได้ซื้อ อาหารแล้วก็รับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนมากคนเขาจะไม่ค่อยนั่งทานเนาะเขาจะซื้อกลับไปทานที่บ้านนะคะ ก็ถือว่าเป็นการ save ตัวเองอย่างมากเลยเนาะ ค่ะ แล้วก็ทีนี้ก็อันนี้ก็คือสภาพในเมืองที่ช่วงฝนตกหยุดนะคะ เมื่อ 5 นาที ที่แล้วนะ นี่ก็ยังอยู่ใน ไม่ค่อยมีไฟ เยอะสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะว่าผู้คนก็เริ่ม ที่จะกลับบ้านด้วย แล้วก็ฝนตกใหญ่ด้วยก็คือพายุเข้าอะค่ะเนาะพายุเข้าก็เลยพาทุกท่านมา <coughs> ดูบรรยากาศ หลังพายุเข้านะคะ ว่าในเมืองเป็นอย่างไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ช่วงสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะคะ การวิถีชีวิตของคนในเมืองนะคะเขา safety มากนะคะคนในเมืองเขาจะใช้ชีวิตแบบ ไม่ประมาทเนาะเขาจะ ดูแลสุขภาพตัวเองออกกำลังกาย นะคะ แล้วก็ บ้านช่องตัวเองก็จะทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาจะออกไปข้างนอกทุกคนก็จะสวมแมสกัน แล้วก็ ป้องกันตัวเองอะค่ะเนาะเพราะว่าอยู่ในช่วงโรคระบาด เราก็ไม่รู้ว่าอะไรมันเป็นอะไรเนาะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ การป้องกันตัวเอง ดีที่สุดนะคะ อันนี้ก็เลยนำภาพมาให้ทุกท่านได้ดูบรรยากาศภายในเมือง สุรินทร์นะคะ แต่ก่อนไฟเรามาเนี่ยทุกๆวันเนี่ยก็จะ วิ่งด้วยคนเนี่ยประมาณนี้ตอนนี้2 ทุ่มเนี่ยโห คนเนี่ยจอแจกันนะฮะกำลัง ออกมากำลังเดินทางกลับบ้านกัน หรือกำลังเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออกมาทานอาหารกันเยอะ แต่เมื่อช่วงตอนเย็นนี้ก็คือพายุเข้านะคะวันนี้ พายุเข้า ก็น่าจะอากาศเย็นแล้วก็ สามารถ เขียนงานทำงานได้ <coughs> โอ้ย พายุเข้ามานี่ก็เห็นสัจธรรมอยู่อย่างหนึ่งอยู่นะคะ ท่านผู้ชม คือ 1 การเอาตัวรอดของมนุษย์ 2 การกลัวภัยธรรมชาติหรือสิ่งเหนือธรรมชาตินี่มันเป็นอย่างนี้นี่เองคือ ทุกคนกลัวกัน ลมแรงกระโชกนะคะ สังกะสีกระเบื้องลอยปลิวต่อหน้าต่อตานะคะฟ้าร้องฟ้าผ่า น่ากลัวมากนะคะ ยิ่งสมัยปัจจุบันเนี่ย ต้นไม้ใบหญ้าไม่ค่อยมีเนาะมีแต่สร้างมีแต่ตัดมีแต่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้พอเรามีภัยธรรมชาติมาทีหนึ่งเนี่ย นะมีฝูงวัวฝูงควายนะคะอยู่กลางทุ่งเนี่ยก็ ถูกกระแสไฟฟ้าจากธรรมชาตินะคะก็คือฟ้าผ่าอย่างเงี้ย ก็ตายเห็นลงข่าวกัน รายวันกันเยอะแยะซึ่งน่ากลัวมากกว่าจะเลี้ยงมาไม่รู้จะกี่ปี5ปี6ปี7ปีนะคะพอเราจะตายมาแป๊บเดียว เนี่ยค่ะมันเป็นอย่างนี้นี่เองเนาะ สังคมโลกสิ่งมีชีวิตที่ยืนอยู่บนเปลือกโลกเนี่ย ย่อมมี การเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ <coughs> วันนี้อาจจะดู ดีนะคะ ดูดีดูปลอดภัยดูสมบูรณ์ดูมีความสุข แต่วันพรุ่งนี้เราไม่รู้เลยว่าชีวิตเราจะเป็นยังไง ทีเนี้ยเราก็เลยมาดูถึงโอ้เนี่ย ขนาดว่าโลกเราในปัจจุบันเนี่ยมันมีไฟฟ้าเนาะ อินเทอร์เน็ต Wi-Fi อะไรทุกอย่าง มีตอนนี้ไฟฟ้าเริ่มมาแล้วนะคะนี่เซเว่นตอนที่เราขี่เข้าไปเซเว่นนี้ดับนะ ตอนนี้ไฟฟ้ามาแล้วนะปกติแล้วนะคะโอเคเราก็จะได้กลับไปที่พักของเราเราก็จะได้ทำงานปกติของเราวันนี้น่าจะได้ทำงานจนถึงเที่ยงคืนนะคะตีหนึ่งตีสองก็น่าจะทำงานได้ว่าจะปิดจ็อบคืนนี้ให้เสร็จซะให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้พรุ่งนี้ก็จะได้รู้สึกโอเค ค่ะจะได้เริ่มงานใหม่ ที่ดี ค่ะ ก็เลยเอา ภาพมาให้ทุกท่านได้ชมนะคะนี่อันนี้ไฟมาแล้วนะตอนที่เราขี่มาเมื่อตะกี้นี่ทุกอย่างดับหมดเลยนะคะเนี่ยค่ะไฟฟ้าเข้ามา ทุกคนมาหลงไหลอยู่ในเมืองต่างเพลิดเพลินว่าเมืองนี้เป็นเมืองสวรรค์ ลืม บางคนก็จนลืมตัวบางคนก็จง หลงแสงสีเสียงเหมือนที่คำโบราณเขาว่าเนาะ เข้าไปในเมืองหลวงก็หลงแสงสีเสียงหลงรูปร่างหน้าตาของคนที่อยู่ในเมืองหลวง ต่างๆนานานะคะ อันนี้เราก็มาอยู่ในเมืองเหมือนกันก็น่าจะเป็นเมือง เป็นเมืองของจังหวัดหนึ่งที่มีความเจริญ นะที่สุดนะคะในเขตพื้นที่นั้นๆ นะคะทุกวันนี้แต่ละจังหวัดเขาก็มีความเจริญของเขาละ มีถนนหนทางมี Wi-Fi มีหน่วยงานราชการ มีหน่วยงานเอกชนนะคะโรงพยาบาลทหารตำรวจ <coughs> โรงเรียนมหาวิทยาลัย ไฟฟ้าอินเทอร์เน็ต Wi-Fi แล้วก็ผู้ประกอบการมากมายหลายอย่างค่ะ ค่ะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยในแต่ละเมืองแต่ละที่แต่ละจังหวัดนะ เราก็เลยว่าโอ้นี่มันเลยทำให้คน หลงใหลมันเลยทำให้คนรู้สึก ต้องมาวิ่งเต้นกัน มากมายเพราะว่าเป็นสังคมที่มันเริ่มมีทุกอย่างพร้อมมูลแล้วก็ความสะดวกมันก็เริ่มมีเข้ามาค่ะ แต่ทีนี้พอเวลาไฟดับ มันทำให้เราได้มองเห็นถึง สัจธรรมอยู่อย่างหนึ่งว่า มันเหมือนเราย้อนยุคไปเมื่อ100 ปีที่แล้วที่มันไม่มีอะไรเลย นะมันเหมือนเรา อาจจะหาซื้อตะเกียงไว้ซื้อน้ำมันเบนซินเอาไว้จุดเวลาไฟดับนี้มันก็ทุกคนก็คงจะต้องมองความสำคัญตรงนั้นว่าขณะเนี้ยไฟดับไม่มีไฟใช้แล้วตอนค่ำคืนนี้อย่างเงี้ยแล้วมีบ้านหลังหนึ่งเขามีตะเกียงนะคะแล้วเขาจุดตะเกียงเนาะ เขาจุดตะเกียงแล้วเขาสว่างในบ้านเขาหรือเขาจุดเทียนในบ้านเขาอะมันกลายเป็นของมีค่าในขณะนั้นน่ะ จากสิ่งที่เวลามันอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งที่มันเป็นของไม่มีค่าแต่พอเวลามันอีกเวลาหนึ่งคือภาวะความจำเป็นมันกลับกลายเป็นของมีค่าบนโลกเลยนะ เออบนโลกมนุษย์เลยสมมุติว่ามีคนกำลังคุย เนี่ยไฟฟ้ามาแล้วนะคะ เนี่ยไฟฟ้ามาแล้ว เนี่ยคือความนี่คือความสำคัญในบางเวลา นะคะบางเวลาบางอย่างที่ดูไม่สำคัญกลับจะสำคัญบางอย่างที่ดูสำคัญ แทนที่จะแบบ Top of the town นะคะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะแต่พอเรามาอยู่ในช่วงสถานการณ์ไฟดับไฟหมดไฟหรี่นี่โอ้โฮ ไม่มีความสำคัญเลยค่ะไม่มีความสำคัญอะไรเลย นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ